ตลาดท่าตูมค่ะ ตลาดผ้าไหมร้านที่3นะคะ ร้านนี้นะคะ ผืนแรกนี้เลยก็หนักอึ้งเลยค่ะ เป็นลายนกยูงคู่ค่ะ มีผืนเดียวในร้านนะคะ แต่ว่านี่เนี่ยสิแจ็คว่า ลายโฮลปรอนะคะ เท่าที่รู้นะคะ เพราะว่าโฮลปรอนี่ก็รู้มาตั้งนานอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ทำไมอะการทอคือปราณีตอะค่ะ คม ลายคมมากค่ะ และตรงดีมากเลยค่ะ ลายโฮลปรอนะคะ ส่วนลายนี้นะคะ ลายเล็กๆ ลายเล็กๆ ทีทั้งตัวค่ะ ก็ตามความชอบอีกนั่นแหละ สวย บางลูกค้าก็จะบอกว่า ชอบลายเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เอ๊ะ ทำไมมีเชิงบนสีขาวๆด้วยคะเมื่อกี้ สำหรับลายนี้นะคะ แจ็คก็ ถ้าใจยังไม่ได้ถามพี่เขานะคะ จะเรียกเป็นลายแมงมุมค่ะ แต่ลายนี้ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นลายอะไรค่ะ ไหมจุนนะคะ ลายก็เต็มผืนเหมือนกันค่ะ ดูเชิงแปลกนะคะ เชิงแปลกจริงๆค่ะ เชิงบนกับเชิงล่างด้วยค่ะ ส่วนมากเป็นเชิงบนกับเชิงล่าง นี่ลายอะไรคะพี่ๆ ทราบไหมคะ บอกแจ็คที แปลกนะคะ เป็นลายแปลกดีเหมือนกันค่ะ โคมก็ออกใหญ่นะคะ แต่ข้างใน ไม่ทราบค่ะ ลืมถามพี่เขาอะค่ะ พอดีแกกำลังทานข้าวอยู่อะค่ะ ว่าลายอะไร แต่ถ้าเกิดพี่ชอบก็ทักมาก่อนได้นะคะ ลายตะขอค่ะ ลายขอเจ้า สีม่วง ใช้สีขาวแซมค่ะ ไหมจุนนะคะ ไหมจุนค่ะ สีม่วงแดง ลายขอสีขาว อันนี้สีกะปิไหมคะ ชมพูอ่อน ชมพูอ่อนหรือกะปิคะ สวยไหมคะ พี่ๆจ๋า ลายขอ ลายขอก็มีเยอะค่ะ ทุกร้านจะมีลายขอทั้งนั้นนะคะ คือลายขอเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่ จังหวัดสุรินทร์เราจะมีกำหนดให้ข้าราชการเนี่ยมีใส่เป็นลายขอหน้า ไม่แน่ใจว่าวันพฤหัสหรือว่าวันอังคารนะคะ ก็เลยต้องแต่ละร้านก็ต้องมีผ้าลายขอไว้ค่ะ ลายขอเจ้า นี่ลายทอลายราชวัตรไหมคะ นี่ผ้าพื้นค่ะ ผ้าพื้นแล้วก็มีเป็นผ้ากระรอก นี่ไหมยกขิดค่ะ ยกขิดผ้าสบายค่ะ ยกขิด ลายของสบายเหมือนกัน แต่ว่าต่างกันตรงขิดอะค่ะ ขิดสีเหลือง ขิดสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ โฮลค่ะโฮลที่กำลังจับนี้สีน้ำเงินสีเขียวนี่จะเป็นไหมเส้นใหญ่นะคะเป็นไหมเปลือกอะค่ะคู่กับไหมจุนค่ะ นี่เป็นสามตะกอค่ะพี่ๆลายขอโบราณ ค่ะสามตะกอค่ะ นี่ก็สามตะกอค่ะ สามตะกอแต่ลืม คือยังไม่ได้สอบถามราคามาค่ะของร้านนี้ค่ะ คือสอบถามเป็นบางชนิดแค่นั้นเองพอดีแกทานข้าวด้วยแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาด้วยอะค่ะบางช่วงถามได้ก็จะถามอย่างตัวเนี้ยก็ถามได้ค่ะเป็น2ตะกอค่ะแล้วแกขายอยู่ 1,550 นะคะส่วนเป็นชุดนี้อันนี้ต้องสั่งทอค่ะคือ ก็แกบอกว่าชุดหนึ่งก็ประมาณ2สีนี้นะคะระหว่างสีน้ำเงินกับสีชมพูเมื่อกี้ค่ะที่เป็นพื้นกับลายอะค่ะ แกก็ขาย 4,200 อะค่ะ อันนี้เป็นผ้าพื้นนะคะพี่ หลายสีเหมือนกันนะคะก็ไม่ต่างจากร้าน2ร้าน1เหมือนกันค่ะก็จะมีเป็นผ้าพื้นนี่มาดูสีน้ำตาลตัวนี้ค่ะ สีน้ำตาลหรือว่าแถบนี้ค่ะทั้งเขียวฟ้าอ่อนเนี่ยค่ะแล้วก็น้ำตาลเนี่ยค่ะแถวนี้จะเป็น2ตะกอนะคะ2ตะกอแต่แกบอกว่าเป็นไหมบ้านทุ่งยืนแจ็คก็พยายามถามนะคะว่าจริงๆไหมคะเป็นไหมบ้านทุ่งยืนจริงๆไหมคะแกบอกว่า ใช่เลยค่ะคือลายเนี่ยจะเป็นแบบสมัยเก่าแกว่าอย่างนี้ค่ะเป็นแบบสมัยเก่าคือคนสมัยเก่าเวลาทอเนี่ยจะทอลายที่แบบอาจจะไม่ค่อย ไม่เป็นแบบนี้ค่ะลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็เลยเหมือนเป็นผ้าโบราณอย่างเงี้ยค่ะแกบอกเป็นผ้าโบราณค่ะ แต่ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะแกขายอยู่ประมาณ 1,600 อะค่ะ 1,600 แกบอกว่าอย่างนั้นนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะสีฟ้าสีเขียวคือแกบอกว่าลายอาจจะไม่ดูเด่นนะคะแกว่าอย่างเงี้ยค่ะเจ้าของร้านนะคะพี่เขาบอกว่าลายดูไม่ค่อยเด่น แต่สีหนู คือแจ็คว่าสีน่ะเข้มดีจังเลยอะค่ะยกเว้นสีนี้ออกจะแบบตุ่นๆใช่ไหมคะสีน้ำตาลจะออกตุ่นๆนะคะ ตัวนี้3ตะกอค่ะ3ตะกอ ก็แต่ละร้านก็มีไม่ต่างกันเหมือนกันค่ะ ลายขอสีกะปิไหมคะเนี่ยสีกะปิไหมคะ สวยเหมือนกันนะคะ สีกะปิลายขอเจ้าค่ะตัวนี้สีน้ำเงินค่ะน้ำเงิน ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ